วันนี้ครับเรายังอยู่กับระบบพื้นฐานของตัวละครเกม Fantasy Frontier นั่นเอง ตามที่เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงระบบ Envoy's Path กัน Envoy's Path ครับ เป็นทักษะพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เราสามารถ ใช้ได้ครับ โดยระบบนี้เนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนบล็อกนะครับ เป็นเหมือนแผนที่เล็กๆ ที่จะให้เราเนี่ยค่อยๆปลดล็อกไป โดยแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะ เพิ่มความสามารถของตัวละครครับให้เก่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างฮะก็มีเพิ่ม critical นะครับเมื่อใช้อาวุธที่กำหนดนะโดยหลักๆก็จะเป็นอาวุธพื้นฐานที่เราใช้ประจำนั่นเอง เพิ่ม damage เมื่อใช้อาวุธที่กำหนด damage จาก critical เพิ่มขึ้น เพิ่ม defense เพิ่ม เอช พี หรือว่าเพิ่มค่า evasion นะครับค่าหลบหลีก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นฮะและนอกจากความสามารถพื้นฐานเนี่ย เราก็ยังมี ความสามารถเฉพาะตัวนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะให้ได้เลือกปลดล็อกกันด้วย เช่นของอาชีพ Duelist นะครับ ที่มีความสามารถดูดเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ หรือว่าของ Ravager ที่เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเลือดเหลือน้อยนะ ซึ่งการปลดล็อก Envoy's Path เนี่ยจะต้องใช้แต้มพิเศษครับ ซึ่งได้มาจากการ Level Up นั่นเอง โดย หนึ่ง แต้มเนี่ยจะมาทุกๆสามเลเวลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต้มไม่ได้มีเหลือกินเหลือใช้ จะเลือกปลดล็อกอะไรเนี่ยเราก็ต้องคำนวณเส้นทางนะครับแล้วก็ หาทางปลดล็อกให้ดีนะ หากเราไม่พอใจครับกับ Envoy's Path เนี่ยก็สามารถที่จะรีเซ็ตได้ทุกเวลาเช่นกันครับโดยอัตราส่วนเนี่ยก็จะเหมือนกับค่า status นั่นเองนะโดยใช้เงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับวันนี้ครับก็คงจบนะฮะสำหรับระบบ Envoy's Path นะ คลิปต่อไปเนี่ยจะเอาอะไรมาคุยกันครับก็อย่าลืมติดตามฮะสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ